สวัสดีครับ ตัดหญ้าพอดีน้ำมันหมด เครียด LS ก็ยังขายไม่ได้ ใครหาอยู่หรือว่าสนใจก็ดูคลิปผมหน่อยนะ LS ผมขาย ยังขายอยู่ครับ ยังขายไม่ได้เลย <laughs> น้ำมันตัดหญ้าก็หมดแล้ว เครียดก็เลยจะมาสตาร์ท NSR เล่นๆฮะ ใครเคยดูก็ผ่านนะครับ ใครยังไม่ดูก็ให้ชมกันเล่นๆครับ ดูสภาพ ทำต่อ แต่ก็ยังขาดงบประมาณอยู่ วาล์วมือนะครับ วาล์วมือ วาล์วมือ แล้วก็จับให้ดูเลย เครื่องเย็น ยังไม่ได้สตาร์ท ไม่ได้สตาร์ทนานแล้วนะ วันนี้อยากฟังเสียง นี่หัวเทียน หัวเทียน ไม่รู้หัวเทียนลูกนี้ใส่ได้อยู่ไหมนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าในคลิป LS อ่ะ ผมชอบถอดนู่นนี่มาใส่ไม่รู้ลูกไหน ไอหัวไหนมันใช้ได้ไม่ได้ เอาเดี๋ยวขันเข้าไป น้ำมันใส่ไปแล้วนะ ผมใส่เมื่อกี้ก่อนทำคลิปถือมือเดียว ถ้าจำไม่ผิดระบบสายไฟนี่ต่อไว้แล้วนะ ต่อไว้ปกติแล้วนี่ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทฟังเสียงดู นี่จุบหัวเทียน ไม่ได้ลองเลยว่าไอ้ไฟมาหรือเปล่าที่หัวเทียน ใส่เข้าไปแล้ว กุญแจเปิดสวิตช์โอเค ดูสภาพเขานะ ติดไหม มาดูกันครับ เครื่องเย็นนะ ให้ดูวาล์วก่อนสตาร์ทนะฮะ ดูวาล์วมือนะ เห็นไหม วาล์วมือนะครับ ได้ยินเสียงไอ้คาบูใช่ไหม แป๊กแป๊กแป๊ก เสียงลูกเร่ง ลองดูติดไหม ไม่ติดซะแล้วมั้ง ต้องอุดไหม ต้องอุดนะ ปกติเดี๋ยวนะ ผมขอวางแป๊บหนึ่ง เห็นไหม ยังติดนะ แต่ต้องอุดปากคาบู ดู ตรงนี้มา 3 เส้นนะครับ 3 เส้นไปชัก 2T แล้วก็ชักลูกเร่งที่คาบูนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งนี่ชักวาล์วมืออีกเส้นหนึ่งนะชักวาล์วมือ คือมาเส้นเดียวจากตรงนี้แล้วก็มาจุกตรงนี้ ออกมา 3 นะครับ ข้างในต้องแปลงตัวดึงนะครับ อีกสักนิดนะ โอเคครับ นี่ นะ สภาพ พอได้ยินเสียงเครียดครับขาย LS ยังไม่ได้ <laughs> ผมเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะ LS รวมส่งทั่วประเทศส่งไปรษณีย์นะ ใครสนใจ ตามดูครับ อยากให้ดูให้ครบสัก 6 EP จะได้พิจารณานะครับ ได้พิจารณาขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ คลายเครียดกันหน่อย